ฉันจะมาคลิปจาก
เลย
ประมาณนั้นแหละ ชื่ออาคยาอตูนไบแคท นี่ดูพีเทแล้วล่ะเฮ้ยว้ายตายมันอ้วก เอ้ยไม่มีอะไรทำเล่นทีทูวันหยุดดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่เต้นนี่หว่าเล่นเพลงดี เออ เดี๋ยวใจระติใจระติไปแล้วเว้ยฮ่าดีตีบอลเฮ้ยตีแหลกโอ้จะฟาดไปเออ ไปเลยขับรถไปดีกว่าเฮ้ยได้เวลาไปบุกสงครามแล้วเว้ย ฟาดรัวฟาดรัวฟาดรัวเฮ้ยไอ้จริงเนี่ยสร้างสถิติตรงนี้หน่อยไอ้เฮฟวี่มันเป็น spy นี่แน่ คงไม่ชินด้วย ไปกันแหละไปเต้นกับ sniper ต่อเฮ้ยรู้จักเปล่าวะเด็กช่างสถาบันน่ะโอ้ยเฮีย ตาโอ้ เอ๊ะวันนี้ sniper เอาเหี้ยฉันไปแดก เป็นไงบ้างเราไอ้หัวเถิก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  เจ๊กระตาตกขำอู้ ไปแล้วโว้ย โอ้ยอะไรวะ กรุกกรุขัน โอ้ยอีกแล้วต้องสั่งสมัยอีกแล้วรอบที่สองแล้วเนี่ย โอ้โฆษณามา โอ้วันนี้อุ้ยโอ้หน้าตาคล้ายกันดูกล้ามพี่มันไม่ธรรมดาโอ้โหดูซิกมาพี่ซิกมาเวลาฮ่าอ่อนว่ะซิก้า อะตะตุกตวงอะตะตุกตวงมาเต้นหมอลำกันดีกว่าใช่เลยหมอเห็นด้วย โอ้ เฮ้ย มึงฆ่าเขาเหรออ้าวอะไรอะออกไปจากเซิร์ฟกูดีที่ใส่กาก เอ้าอะไรวะ ก็ได้ เอาเฮ้ยกาลิกิบัต นี่ออกไปคนรวยเขาจะรวยโอ้โหดูไอ้ช่วยเอฟเฟกต์กระทะทองโอ้โหมาครบเซตโอ้โหเซ็ตคนรวยจริงๆ โอ้มาเป็นเซตเลยไอ้ลืมไปบารมีลุงหมวกใส่ดีกว่า ไว้กากมีแค่ของแค่นี้เองน่าอ่อนจัด <laughs> สบายยังต้องขำ โอ้ยเซ็งว่ะไม่เป็นไรเพราะเราคือสุดยอดหมอ หมอหมอหมอรักษาผมหน่อยหมอหมอหมอรักษาหน่อยหัวหมุนเรือแค่นี้ โอ้ยโอ้โหรู้สึกเหมือนที่เขาสวรรค์คือหล่อเหมือนเดิม หมอครับหมอครับกูตกาแค่ตัว เฮ้ย เล่นเป็น engineer กันแล้วกัน <laughs> เป็นไงล่ะช่างแอร์ครับหนึ่งตำนานโอเคได้เวลาตั้งเป็นที่ เอ๊ะทำไมไม่ตั้งวะหรือว่าต้องเตะก่อนลองบ้างดิ ดีมาก spy ฮะทีพ่อยังกากเลยว่ะโอ้ย นี่เอ้ยตายให้หมดโอ้ยวันนี้ สกอร์เป็นไงบ้าง โอ้เชี่ยตัวไพโลแม่งโคตรอยากโมโหลานไม่อยากจะมองเลยอ่ะไม่อยากจะมองแล้วก็ตายไปไอตัวแกบอกว่าแกไม่ได้หรอกเว้ยเฮ้ยโอ้ย <laughs> นี่โอ้ อันนี้พวกเราบุกเลยยิงให้รัวๆเลยจ้าเอาเฮ้ย headshot เลยเหรออ่ะ นี่เจอ เฮ้ยเป็นโปรยังรู้ spy อีกเฮ้ยฉันรู้ว่านี่ เฮ้ย สมชายพร้อมยังพร้อมเหมือนกันและสมศักดิ์ เอากีตาร์ไปเลยใครเขาจะบอจีบกัน โรเจอร์ไปทางโน้นเฮ้ยเดี๋ยวจัดการให้ย่า ว้าอีกาก กูควรอึ้งอะไรก่อน โอ้มันกำลังเล็งเลยข้าจังหวะนี้แหละจังหวะของเรา แล้วแกจำ โอ้ฟังเลยหมอจัดไป เอ้ยเวลากาของเราอียาจะ ตายใส่หมอ อ้าว ไม่ตายแล้วมือเราใส่รองเท้ากันกระแทก เอ้ยตาหายหาตาไม่เจอโอ้ตาหายเลยเพื่อนเดี๋ยวฉันหาให้เอาไป thank you ดิบซ้ายดีกว่าดิบซ้ายดีกว่าโอ้ อะดิบซ้ายดีกว่าดิบซ้ายดีกว่าโอ้โอ้ดิบซ้ายดีกว่าดิบซ้ายดีกว่าโอ้ โย เปรี้ยง โอ้ยว่าอีกากว่าอีกากตัวใหญ่ขนาดนี้ก็สู้ไอตัวเล็กไม่อย่างเราไม่ได้ว่าอีกากเว้ย เฮ้ยมาเปิดกล่องดีกว่าคงจะตาคุณแม่มาทำแม่นมิวนี่นะ อันนี้เอานี่เอาตีของนี่ไปแดก โอ้โหเฮ้ยโอ้โหยิงไป นี่สะท้อน damage สะท้อน damage โอ้ย นี่ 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 โอ้ยหลบก่อนเฮ้ยวันนี้มันเต้นกันอ่ะ เฮ้ยบักอ้ามาทำเพื่อน จัดการเทนปารา อัดเด้ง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  เฮ้ยวันนี้เราไม่ได้อยู่สอนจะสอนกันมานานแล้วนะใช่อุ้ยให้อาหารเหรอใช่จ้ะอ่ะขอลองมาดิเซวิตเซวิตเซวิตเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรน่ะนก นี่ เพื่อนเราดื่มกินเซวิตแต่เราดื่มสปอนเซอร์ นั่นนั่นนั่นหยิบลงกันเสียทุกอย่าง โอ้โหเหลือก็เอ๊ะ เฮ้ยได้ดูธนูเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแฮะโอเค งั้นก็เล่นไปแม่งเฮ้ย งอยมันก็ spy โอ๊ย spy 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 มันคือ spy spy มันคือ spy เอ้ยกูเลือกไม่ได้ spy คือ spy มึง spy เชื่อดิมันคือ spy กูเลือกไม่ได้ ซ้ายดีกว่าเมี่ยงว้า อีกาก ว่าอีกากสู้ไม่ได้กำลาโอ้ โคตรสวยเลย โอ้ แล้วเวลาเครียดสนามโอ้ โอ้โคตรสวยเลยโอ้ เนี่ยนะดู เจ็บตูด ไอ้ปอง ต่อย เอามานี่สปายเป็นลูกบอลลิงย่า เอาไว้ชิบหายเอาไว้อุปชาติ ไม่รอดหรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพวกเรา นี่มัน AFK ว่ะ ล้อเลียนล้อเลียนแม่งเลยล้อเลียนล้อเลียนล้อเลียนเฮ้ยฉันที่อยู่ตรงนี้เอาไว้ราคาหน้าใส่ว่าเอื้อโอ้อ้า เอื้อ กกกกกกกดื่มน้ำ10 แกลลอนกกกกก ฮ่าฮ่าฮ่าช่วงนี้มาสงกรานต์มาบ่อยแฮะ ฉี่ เอ้ยเอ้ยอุ้ยเจ็บนะเว้ยหมอ หมอครับแหมหมอหายไปไหนวะห้องอยู่ในห้อง respawn เฮียอะไรเนี่ยพวกเรามาเล่นตะโมนี่ปกป้องเมืองไว้ เย้เฮ้พวกเราชนะแล้วเย้เฮ้ เฮ้ยเราวิ่งแบบโซนิกอ่ะ เล็งบักเฮ้ยเกือบโดนหัวแล้วนี่ อุ้ยเกือบโดนหัวมาเดี๋ยวแน่จริงก็อย่าหลบอย่าหลบดิสารแน่ดิสารแน่ ปลอมตัวเป็นโซเจอร์ก็ได้เอ้ย ดูไม่มีผมโอ้ยอ้วนฮะอันนี้เราเล่นเกม นี่พวกชิวโอ้ เอ้ยอันนี้ดูรอหน่อย อุ้ยอันนี้เมียเรานี่หว่า ทุกคนหายไปไหนหมดเอ้ย ฮ่าแกหมดหนทางเลยหมอเอ้ยได้เวลาปลดปล่อยพลังกระโถย โอ้ย วายกันดีกันแหละเอ้ยกันดีด้วย วาย เฮ้ยกันโดนหัวแล้วไงโซเจอร์ไปก่อนเลยจัดไปย่าอุ้ย อย่างนี้ต้องใช้สมองแล้ว ฉันมีดาบมีโล่เท่ากับเราเป็นโซนิก ดิฟซ้ายดิฟขวาดิฟซ้ายแล้วก็จัดการมันได้แผนชั้นยอดอย่างนี้แหละ ชาวบ้านบุกแล้วจ้าอย่า ลืมไปตั้งสติเอาไว้ ไปด้วยเรือกระเทยล่ะโอ้ยโอ้ยอ้า โอ้ ผลข้างเคียงมันมีเสมอเหรอโอ้โอ้โอ้ ไม่ไงล่ะหมอกาก
เพื่อนๆคิดว่าโรมมิ่งที่ดี
ได้ไอเทมอันนี้ฮะ เตรียมดีใส่กีตาร์ก่อนฟาดสกิดดูดอ่ะ แทงโอ้กระดูสันหลังกูว้า โอ้ยชิบหายอ่ะ โชเรียวเช่น ติ้งโอ้ตายหน้าชิบหาย อันเด้งอันเด้งจิ้มตัวเพื่อล้างแค้นเจ๊ เอ้ยโอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ย หิวเลือดไม่ทัน เจ๊คอบ มาช่วยแล้วเฮฟวี่โอ้ยแม่งระเบิดเงินกูก่อนใหญ่เกินโอ้ยจัดการสัตว์ประหลาด จัดการสีน้ำเงินให้หมดหมายแล้วโว้ย ทำไม อุ้ยเฮฟวี่หมอมาช่วยแล้วโอ้ยเจ็บ นี่เลยอู้โลโลโลโอ้ยจัดการสีน้ำเงินให้หมดรับทราบไปแล้วโว้ย เฮ้ยหมอว่า หมอโคตรกากว่ะ <laughs> จะได้ตีไปแล้วโว้ยแย่ด้วยโอ้ย โอ้บาดเจ็บสาหัสโอ้โอ้โอ้เอาไปเลือด อีก10โอ้รู้สึกซิมาเหมือนเดิมขอ FK 10 นาทีนะพวก โอ้ AFK เลยวะอุตส่าห์ อ๋อนี่มันสะท้อน damage ซ้อนสะท้อน damage อะไป โอ้โหสเปคเลยสเปคสเปคสเปค ฉันคือสไปเดอร์แมนฉันคือสไปเดอร์แมนเอื้อ ว้ายผิดอะไรวะ ฉันคือสไปเดอร์แมนเฮ้ยไม่มีเพื่อนเหมือนเขาบ้างเลยพวกเราจะเดินไปด้วยกัน engineer ใช่ดีโม เฮ้ย ไปเข้าเซิร์ฟชุมชนก็ได้ปะ เฮ้ยโว้ ตีแม่งเลยตีแม่งเลยไว้ละตีแม่ง โอ้ไปเลยขับรถ ใครอยากไปเปิดเพลงหมอลำบ้าง โอ้โห อันนี้เดี๋ยวได้มองใหม่ใช่ไหมใช่เอาไปอุ้ย ไปกันเลยเต้นกันดีกว่าโยก โยก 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 โยก